สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ Freestyle Family ค่ะ วันนี้ค่ะอยู่กับรายการป้ายยาพาเพลินค่ะ จากนี่เลยค่ะอาจิซื้อสินค้าออนไลน์จาก JD Central ค่ะ แล้วเดี๋ยวอาจิจะทิ้งลิงก์ร้านแล้วก็นี่เลยค่ะ ให้จากทางด้านนี้ค่ะ อาจิก็จำไม่ได้ว่าซื้อจากร้านไหนเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าในนี้เป็นอะไรค่ะ ค่อนข้างเบาจับได้แล้วก็ น่าจะเป็นมีลวดลายขึ้นมาแบบนี้ คิดว่าน่าจะเป็นรองเท้าค่ะ เพราะบางทีทีมงานเราของเราเขาสั่งมา เราก็จับสินค้าของเขามาทำการรีวิวค่ะ เพราะว่าอะไรอ่ะ มันถูก มันจะบังเอิญเกินไปไหม นี่ค่ะ อาจิว่ามันน่าจะบังเอิญเกินไป เพราะว่าชุดที่ใส่วันนี้กับรองเท้า <laughs> ที่ทำการสั่งวันนี้ สั่งแล้วส่งมาเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นรองเท้าผ้าใบค่ะ สามารถออกกำลังกายกลางแจ้งได้ด้วย แล้วก็เบาค่ะ ตรงนี้วัสดุ อาจีให้ดูวัสดุก่อน ตอนสั่งก็ไม่รู้เขาสั่งยังไงเนาะ แต่พอดีว่าตัววัสดุเนี่ยค่ะ ด้านล่างตรงนี้ค่ะ จะเป็นยาง ด้านข้างเช่นเดียวกันเลย ด้านข้างก็จะเป็นยางทั้งสองข้างตรงนี้ค่ะ มองเห็นไหม จะเป็นยาง ส่วนตัวเชือกก็เป็นปกติอยู่แล้วเนาะ เชือกที่เป็นผ้าสีแดง แล้วก็ด้านหน้า แล้วก็ตรงปีกด้านนี้ค่ะ จะเป็นสีแดง เป็นคู่แบบนี้เลย เดี๋ยวอาจีทำการสวมใส่ให้ดู ใส่ได้นะ เพราะว่าบอกได้เลยว่า ถึงแม้จะหลวมนิดนึง ประมาณ2นิ้ว อาจีใส่ได้นะเนี่ย เห็นไหม อาจีถอดนี่ค่ะ ไม่เบาอ่ะ นี่ จะเป็นแบบนี้ มองเห็นไหมคะ มองเห็นกันไหม นี่ จะใส่ได้แบบนี้เลย ใส่ถุงเท้าเข้าไปแล้วก็ไปวิ่งออกกำลังกายได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นการป้ายยาสำหรับรองเท้าผ้าใบคู่นี้ค่ะ สามารถสั่งซื้อได้จากที่นี่เลยค่ะ JD Central ค่ะ คู่นี้เห็นทีมงานบอกว่าได้มาในราคาเพียง 159 บาทเท่านั้นค่ะ ดูไปตามเงื่อนไขของทางร้านได้เลยนะคะ แล้วก็นี่ร้านนี้เลยค่ะ คือตั้งแต่รีวิวรองเท้ามารู้สึกจะไม่ออกจากโทนสีแดงเลย ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในการรีวิวการป้ายยากับ รายการป้ายยาพาเพลินของอาจิ Freestyle Channel Family สามารถ ส่ง สินค้าสวยๆ ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆ สามารถส่งมาให้อาจิรีวิวได้นะคะ นี่เลยค่ะ สามารถตามไปป้ายยาตามตรงนี้ได้เลย แล้วพบเจอกับอาจิใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ